แกะกล่องสุ่มพี่ญาคนลุม แม่รู้จักพี่ญาคนรุมไหม
รู้
แกดังมากเลยนะบังเอิญวันก่อนไปเห็นไลฟ์สดแกขึ้นผ่านหน้าแอปฟ้าพอดีเข้าไปดูแกอยู่นะระหว่างดูอ่ะแกก็พูดขึ้นมาว่าอ้าวใครจะ F กล่องสุ่มพิมพ์มาได้เลยกล่องละ500ค่าส่ง50 บาทคือจะมีสุ่มตั้งแต่ของข้างในนะมีมูลค่า500 600 700 800 1,000ทีนี้เราจะมาดูกันนะครับว่ากล่องเนี้ยเราจ่ายไป550 บาทเราจะได้มูลค่าเท่าไหร่แต่แกขายถูกมากเลยนะเนาะของที่โกดังแกเคยเห็นไหมของถูกมากยิ่งน้ำพริกเลยถูกมากนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าด้านในนี้จะมีอะไรบ้างแล้วก็ใครที่รู้ราคานะของแต่ละชิ้นนะฮะช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะแม่อยากได้อะไรบ้างอะ
เออเออใช่ น้ำพริกกากหมูแกง
น้ำพริกกากหมูเหรอ
ต้องพาแม่ไปเดินโกดังแกแล้วมั้ง
อยากไปไหม
<laughs> อยากไป
อยากไปนะแต่ไม่ชอบอย่างเดียวคนเยอะ <laughs> มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับเริ่มต้นที่นี่
โอ้ หง
ขนมอันนี้เป็นขนมอะไรอะ
ทิฟฟี่
ทอฟฟี่อ๋อขนมโบราณนะถุงนี้มูลค่ากี่บาททุกคนช่วยกันคอมเมนต์มานะฮะ
ทอฟฟี่ ขนม 9 บาท
โอ้ยหมูหยองเยอะนะห่อนี้ก็100 กว่าบาทแล้วนะถ้าห่อขนาดนี้ไป100ไหมไม่ถึงหรอ
ไม่รู้
เนี่ย
50 บาท
50หรอ
บ้านแม่50 บาท
แม่ว่า50กับ50อ่ะอันนี้ก๋วยเตี๋ยวฮะเส้นก๋วยเตี๋ยวเรือสุดเข้มข้นนะครับห่อนี้กี่บาทคอมเมนต์มาเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวต้มยำแล้วก็อันนี้ถั่วตัดนะฮะนี่อันนี้จะกินเล่นก็ได้หรือจะเอาไปตำเป็นน้ำจิ้มก็ได้นะฮะ
สาว โอ้ได้เอาไว้ตำน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มอะไร
เมี่ยงอย่างกับเมี่ยงปลาทู
เมียมาดูและนี่ครับหมูสวรรค์
หมูสวรรค์
ห่อใหญ่อยู่นะอันนี้เท่าไหร่เนี่ย
ประมาณ100
แล้วก็เรียกอะไรนะถั่วแปบเขาเรียกว่าถั่วแปบเหรอที่กินเล่นได้อะถั่วแปบ
ถั่ว
ใช่
โอ้นี่ฮะบ๊วยสามรสเหรอห่อใหญ่เลยอันนี้จะตกเม็ดละประมาณ 1-2 บาทนะฮะน่าจะเป็นร้อยอยู่นะฮะมาแล้วก็นี่ครับน้ำปลาร้าพี่ญาคนรุมนะฮะนี่ก็น้ำพริกครับ
เออ โอ้ น้ำหนักหมู
น้ำพริกหมูหยองและน้ำพริกปลาแซลมอน
โอ
นี้่ฮะ
โอ้ได้กินของดีๆอยู่
อันนี้อะไรอ่ะ
น้ำจิ้มอะไรสักอย่าง
น้ำจิ้มสุกี้นะฮะ ขวดนี้ฉลากหลุดนะครับยังมีน้ำพริกอีกนะน้ำพริกปลาสลิดของส่วนใหญ่ก็คือเราได้กินได้ใช้อยู่แล้วและนี่
เลย กากหมูเหรออ๋อถั่ว
ถั่ว
เขาเรียกถั่วอะไรอ่ะ
ถั่วคุก
อันนี้คืออะไรปลาร้าเหมือนเดิมไม่มันปลากระพงขาวอ๋อปลาร้าตาปลากระพงขาวฮะนี่ฮะน้ำปลาร้าปรุงสำเร็จรูปตาปลากระพงขาวนะครับแซ่บจนต้องยกซดยกซดเลยเหรออยากลองไหม
ถ้าจะแซ่บอยากลอง
ยกซดเลยเหรอ อันนี้เอาจริงเหรอจะยกซดเลยเหรอ
ไม่ได้บ้านะ
แต่อยากลอง
อืม
อือหือ
อร่อยอ่ะ
ถ้าอร่อยมันต้องซดแบบบึกบึกบึกเลย
โอ้ปัดโทษ
<laughs> เดี๋ยวขอลองชิมบ้าง อร่อยอร่อยจริงอร่อยจริง
อร่อยจริงไม่คาวด้วยเนาะอืม
เฮ้ยรสชาติดี มันเค็มๆปลาแรมปลาแรมหอมหอมมันหวานเฮ้ย
อยากกินในนั้นอ่ะ
ยี่ห้อนี้อร่อยอร่อยอร่อยและสุดท้ายครับทำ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 ตามกุนเชียงนะฮะทุกคนหมดกล่องแล้วนะโบเบ๋โบเบ๋แล้วนะฮะจ่ายไป550ทุกคนว่าคุ้มไหมทั้งหมดนี้ทุกคนว่าราคาถ้าจ่ายเนี่ยมันจะใช้เงินประมาณเท่าไหร่ที่อุดหนุนพี่ญาเพราะว่าคืออยากสนับสนุนแกเห็นแกแบบว่าช่วยเหลือสังคมด้วยแล้วแกก็แบบว่าให้แม่คงแม่ค้าอะไรที่เขาแบบอยากมีรายได้อะเข้ามาขายในโกดังแก
เอาไว้
อะไรรู้สึกว่าแบบว่าแกแบบแกใจบุญดีก็เลยแบบอยากอุดหนุนอยากสนับสนุนแกนะฮะนี่ไม่รู้ว่าแกจะมีเปิดกล่องสุ่มอีกหรือเปล่านะรอบ2รอบ3อะไรอย่างงี้นะทุกคนก็ไปติดตามช่องทางของพี่ญาเอาเองแล้วกันนะครับก่อนจะจบคลิปนะเดี๋ยวขอลองชิมหน่อยว่าของแกจะแบบคุณภาพดีหรือเปล่า
สวรรค์ สวรรค์
นะฮะคือเปรี้ยวอันนี้เปรี้ยวหวานนะฮะนี่บ๊วยเหรอมันเหมือนไม่ใช่บ๊วยเนาะมันคือลูกอะไรอ่ะแม่ชิมของแม่ก่อนว่าเป็นไง
อืม
ยังไม่ทันเคี้ยวเลย
อืม
นี่ได้สปอนเซอร์มาได้เรา
ไม่ได้เลยแต่มันอร่อยอ่ะมันนุ่ม
เหรอ
มันไม่เหนียว
มันยังไม่สุกหรือเปล่า
นะ ทอดมาแล้ว
หยอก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 
อืมหมูสวรรค์แกใช้ได้เลย
อร่อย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 นะนี่เอาทุกคนใครอยากอุดหนุนพี่ญานะฮะตามไปที่ช่องทางหลักของแกได้เลยนะครับคลิปนี้ก็กล่องสุ่มพี่ญานะมาแกะให้ดูกันนะครับคุ้มไม่คุ้มยังไงช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะฮะ คลิปหน้านะครับจะไปแกะกล่องสุ่มอะไรอีกหรือจะมีกิจกรรมสนุกๆอะไรอีกรอติดตามชมนะครับช่องทางของแม็กซ์สดจากสวนนะฮะวันนี้ไปแล้วนะครับไปแล้วบ๊ายบายนี่แม่จะเอาไปทำอะไรกินขอจองน้ำพริกนะ